สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ by ครูกุ้ง ก็กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของการหาเวกเตอร์ AB ในการหาเวกเตอร์ AB นั้นเขามีวิธีการอย่างไร ลองดูบทนิยามต่อไปนี้ร่วมกันก่อน เขาบอกว่าถ้าเวกเตอร์ AB มีจุดเริ่มต้นที่ A x 1 y 1 x 1 y 1 ก็คือพิกัดของ A และจุดสิ้นสุดที่ B อันนี้ A นะ และจุดสิ้นสุดที่ B x 2 y 2 ซึ่งเป็นพิกัดของ B จะเขียนแทนเวกเตอร์ AB ด้วย x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1 สัญลักษณ์เขาใส่ปีกกาเหมือนเมทริกซ์แต่ตรงนี้ไม่ใช่เมทริกซ์ตรงนี้มันคือเวกเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจำวิธีการจำที่ง่ายสุดคืออะไร เขาบอกว่าหา AB หา AB นะนำ B ลบ A แต่ถ้าหา BA นำ A ลบ B มันสลับกัน หา AB เอา B ลบ A หา BA เอา A ลบ B ก็คือเอาตัวหลังมาก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างบอกว่า จงหาเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ BA เมื่อ A มีพิกัด 03 และ B มีพิกัด 24 ตัวแรกที่เราจะหาคือเวกเตอร์ AB อ่ะ เวกเตอร์ AB บทนิยามบอกว่าให้เอาอะไรตั้ง หา AB เอา B ลบ A เอาตัว B ตั้ง B คือ 2 4 เห็นไหม2กับ 4 มาตั้ง ใส่เครื่องหมายลบ ลบด้วย A A คือ 0 3 อ่ะ จากนั้นหาคำตอบ2ลบ0ได้อะไร2ลบ0ได้2 4ลบ3ได้1นี่ไง เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ AB ก็คือ 2 1 ต่อไปหาเวกเตอร์ BA BA เอาอะไรตั้ง BA ก็เปลี่ยนเป็นเอา A มาตั้ง A ก็คือ 0 3 ใส่เครื่องหมายลบ ลบด้วย B B คือ 2 4 เท่ากับเวกเตอร์อะไร0ลบ2ได้ติดลบ2 3ลบ4ติดลบ1ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนลองสังเกต ว่าเวกเตอร์ AB กับเวกเตอร์ BA เนี้ยเท่ากันไหม สังเกตสิ2ตัวนี้เท่ากันไหม AB กับ BA มันไม่เท่ากัน มันไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหมคะ AB คือ 2 1 BA คือ -2 -1 นั่นแปลว่า AB เป็นนิเสธของ BA และ BA ก็เป็นนิเสธของ AB หรือนักเรียนจะจำง่ายๆว่า AB กับ BA นั้นค่าที่ได้มันจะตรงข้ามกันเสมอ อันนี้เป็นเทคนิควิธีการจำ เวลาไปสอบเนี่ย โจทย์ถามให้เราหาทั้ง AB ทั้ง BA เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องหา2ครั้งเลย เนี่ย ถ้าเรารู้แบบนี้แล้ว มันคือจำนวนตรงข้ามกัน ตัวอย่างถัดไปบอกว่า จงหาเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ BA เมื่อ A มีพิกัด -1 2 0 และ B มีพิกัด -2 2 1 ข้อนี้แตกต่างกับข้อแรกยังไง ข้อแรกคู่อันดับเขามีแค่2ตัวใช่ไหมคะ พิกัดเขามี2ตัว แปลว่าเขาเป็นเวกเตอร์2มิติ แต่ตรงเนี้ยพิกัดเขามี3ตัว เมื่อมี3ตัวนั่นก็แปลว่าเป็นเวกเตอร์3มิตินั่นเองอ่ะแต่วิธีการเหมือนกันไหม วิธีการหาเหมือนกัน อันแรกหา AB AB เอาอะไรตั้ง เอา B มาก่อน B ก็คือ -2 2 1 ใส่เครื่องหมายลบ ลบด้วย A A คือ -1 2 0 จากนั้นหาคำตอบ ลบกับลบเจอกันกลายเป็นบวก -2 บวกกับ1ก็จะติดลบ1ต่อไป2 ลบ 2ได้0 1 ลบ 0ได้1อ่ะ ตรงนี้ได้เวกเตอร์ AB แล้ว จากนั้นหาเวกเตอร์ BA เดาได้ไหม BA น่าจะเป็นอะไร ข้อแรกยังได้ตรงข้าม เดี๋ยวลองพิสูจน์ในข้อนี้ว่ายังเป็นตรงข้ามกันอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเราหาแล้วไม่ตรงข้าม แปลว่าเราหาผิด เราก็หาใหม่แค่นั้นเองเนาะ หาเวกเตอร์ BA เอาอะไรตั้ง เอา A ตั้ง -1 2 0 ใส่เครื่องหมายลบ ลบด้วย A เอ้ย BA เอา A ตั้ง ลบด้วย B B คือ -2 2 แล้วก็1ใช่ไหมคะ จากนั้นหาคำตอบ อันนี้ลบกับลบเจอกันเป็นบวกอีกแล้ว -1 บวก2เหลือ1ไม่ติดลบแล้ว2 ลบ 2ได้0และ0 ลบ 1ติดลบ1เพราะฉะนั้นสังเกตสิว่า เวกเตอร์ทั้งสองนี้ ตรงข้ามกันไหม ตรงข้ามกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเวกเตอร์ทั้งสองจากที่เราทำในตัวอย่างแรก เขาบอกว่าเวกเตอร์ AB กับ BA จะเป็นนิเสธซึ่งกันและกันมันก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นเนื้อหาในเรื่องของวันนี้ถือว่าง่ายมากเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดวันนี้ มีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อ แต่ละข้อเขาให้หาทางเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ BA นะคะ นักเรียนพยายามลองฝึกทำด้วยตนเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ